ครับสำหรับเกร็ดความรู้วันนี้ครับที่ผมจะนำมาฝากจากเรื่องเล่าวันอาทิตย์ของ iBridge View เที่ยวที่แล้วผมคุยในเรื่องของงานพื้นของตัวของอาคาร วันนี้ต่อจากพื้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นเรื่องของเสาอาคาร เสาคำว่าเสาของอาคารเนี่ยครับมันจะรับอะไรบ้าง ก็คือ 1 มันรับหลังคา 2 รับพื้นชั้น 2 ตัวของเสาเนี่ยครับ เขาทำหน้าที่อะไรเขาทำหน้าที่คือตัวรับน้ำหนักของหลังคาหรือรับน้ำหนักของชั้น 2 ชั้น 3 อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เพื่อที่จะถ่ายน้ำหนักทั้งหมดนะลงไปที่ ต่อหม้อแล้วก็ลงไปที่ footing แล้วก็ลงไปที่เข็ม ลงไปที่ฐานรากของตัวอาคารครับตัวนี้ก็คือเขาทำหน้าที่ว่าหนึ่งรับหลังคาถ้าเกิดว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับก็จะรับหลังคาหรือจะเป็นบ้าน 3-4 ชั้นก็แล้วแต่ก็จะมีรับหลังคาเช่นกันครับ2ก็คือที่ผมพยายามเน้นก็คือในเรื่องของการรับน้ำหนักของตัวชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ซึ่งจะมีเสากำกับแล้วเสาแต่ละตำแหน่งครับแต่ละตำแหน่งเนี่ยแต่ละเส้นตัดของไม่ว่าฝั่ง ตัด ของตัวของ เสาเนี่ย มันจะตรงกับตัวของฐานรากเพราะว่ามันจะมีการรับน้ำหนักที่ดีกว่าครับแล้วก็ในการหล่อเสาเสร็จคอนกรีตครับอย่างที่โครงการ iBridge View เนี่ยผมใช้วิธีว่าผมใช้พลาสติกในการหุ้มไว้เราจะเห็นตัวนี้ครับเป็นหยดน้ำที่อยู่ข้างในนี่ครับมันเป็นการคลายความร้อนของตัวของซีเมนต์ของปูนเนี่ยครับเพื่อที่จะให้ ปูนเนี่ยมันแกร่งมีการบ่ม อันนี้เราใช้วิธีบ่มอย่างเสาเนี่ยอย่างที่โครงการ iBridge View เนี่ยผมจะใช้วิธีบ่มอยู่7-10 วันอย่างน้อยครับ7-10 วันเพื่อที่จะให้เสาเนี่ยมันแกร่งขึ้นแล้วก็ให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นจากตัวของเพื่อที่จะรับน้ำหนักของหลังคาครับก็อันนี้วันนี้ผมพามาชมเพื่อที่จะให้รู้ว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรหน้าที่ของเขาก็คือเป็นการรับน้ำหนักครับก็ยังย้ำว่าเป็นการรับน้ำหนักถ่ายน้ำหนักทั้งหมดลงสู่ตัวของฐานรากครับก็ ในส่วนของการทำให้ถูก ลักษณะของการทำให้เสาที่แกร่งขึ้นแข็งแรงมากขึ้นก็คือมีการ บ่มเสาเหมือนที่ผมทำที่โครงการ iBridge View ซึ่งมันก็จะมีวิธีการหลากหลายครับว่าบางที่เขาก็ใช้กระสอบในการหุ้มแล้วก็ฉีดน้ำบางที่ก็ฉีดน้ำเกือบจะทุกวันเช้าเย็นแต่ วิธีที่ดีที่สุดคือเราไม่ต้องไปทำอะไรมันมากก็คือตัวของพลาสติกหุ้มพลาสติกไว้แล้วก็จะเห็นว่า มันก็จะคายความร้อนแล้วก็จะมีการบ่มในตัวครับก็วันนี้ผม พามาชม โครงการทั้งหมดความคืบหน้าของโครงการทั้งหมดแล้วก็เกร็ดความรู้แค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวอีก7วันเรามีอะไรเพิ่มเติมบ้างผมเล่าสู่ฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ